แปด อันดับดาราติดดิน ใช้ชีวิตอยู่ง่าย กินง่าย ไม่จำเป็นต้องหรูก็กินได้ อันดับ แปด คุณมินพีชญา ถึงเธอจะดูหรูหราไฮโซ เธอก็มีมุมแบบติดดินที่หลายคนอาจยังไม่เคยเห็นมาก่อน แต่จริงๆแล้วนางเอกสาวคนนี้ เธอเป็นคนที่ติดดิน ชอบกินอาหารริมทาง หรือแม้กระทั่งวันวาเลนไทน์ เธอก็ยังฉลองอยู่ร้านอาหารริมทางเลยนะครับคุณผู้ชม อันดับ เจ็ด คุณขวัญอุษามณี ขึ้นชื่อว่าเป็นนางเอกสาวติดดินของวงการอีกคนเลยก็ว่าได้ เพราะเธอเป็นคนที่ชอบกินอาหารริมทาง ไม่ติดหรู เห็นแต่มาดนางเอกสาวสวยเซ็กซี่ เจอลุคนี้ก็ยังสวยได้อีกเลยนะเนี่ย อันดับ หก คุณจั๊กจั่น อคัมย์สิริ ชีวิตจริงต่างจากในละครสุดๆ เพราะเธอเป็นคนเรียบง่าย ไม่ถือตัว มีอะไรให้กินก็กิน ไม่เคยเรื่องมาก ใครที่ติดตามนางเอกสาวคนนี้อยู่ต้องหลงรักในความ friendly และติดดินของเธอเป็นอย่างแน่นอนนั่นเองครับ อันดับ ห้า คุณชมพู่อารยา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ไม่ว่าจะอยู่สูงหรือดังแค่ไหนก็ยังคงใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา มีโมเมนต์ที่แต่งตัวแบบจัดเต็ม และที่สำคัญเธอชอบกินอาหารริมทางธรรมดาง่ายๆ ปูเสื่อนั่งกินแบบชิลๆกันไปเลยครับคุณผู้ชม อันดับ สี่ คุณเบลล่าราณี ต้องบอกเลยว่าเห็นสวยหรูดูแพงแบบนี้ นอกจอเธอเป็นนางเอกสาวติดดินสุดน่ารัก ถ้าใครได้ติดตาม ไอ จี ของเธอ ก็จะได้เห็นภาพที่เธอชอบแวะร้านอาหารริมทาง ซื้อของติดไม้ติดมือกลับบ้านเป็นประจำกันเลยทีเดียว อันดับ สาม คุณแอน ทองประสม สำหรับนางเอกสาวคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชื่นชอบการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่ติดหรู อยู่อย่างพอเพียง กินอาหารแบบธรรมดา ไม่จำเป็นต้องหรูหรา อีกทั้งเธอยังชอบเดินทางด้วยรถสาธารณะเป็นประจำอีกด้วยนั่นเองครับคุณผู้ชม อันดับ สอง คุณญาญ่าอุรัสยา ถึงเธอจะเป็นนางเอกสาวลูกครึ่งสุดฮอต แต่เธอก็ชอบกินอาหารไทยเอามากๆ ที่สำคัญเธอชอบทานเผ็ดๆแซ่บๆ ซึ่งเธอสามารถทานได้ทุกแนว แถมเธอยังชอบกินหมูกระทะ น่ารักกินง่ายสบายๆ แต่ยกเว้นพวกแมลงที่สาวญาญ่าไม่ไหวจริงๆเลยนะครับ ปิดท้ายกันที่อันดับหนึ่งกับคุณอั้มพัชราภา นางเอกสาวแม่พระของเจ้าสี่ขา ที่ทั้งสวยทั้งเก่ง แถมเธอยังเป็นซุปตาดัง อาจจะดูหรูบ้าง แต่เธอก็หรูเฉพาะบางเรื่อง แต่ในเรื่องของการกินง่ายอยู่ง่าย ต้องยกให้กับเธอคนนี้ เพราะไม่ว่าสาวอั้มจะไปไหน เธอก็ชอบแวะร้านอาหารริมทางอยู่เป็นประจำ สมกับเป็นซุปตาดังตัวจริงเลยนั่นเองครับ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ